วันนี้ AP Auto Car มีอะไรมานำเสนอ และทำไมต้องเป็นเจ้าตัวนี้ไปดูกัน
สวัสดีครับ ผมนู AP Auto Car ครับ วันนี้นำเสนอนะครับ รถเข้าใหม่ เป็น signature ของเต็นท์ AP นะฮะ คือเจ้า hyundai H1 เนี่ย ของผมเนี่ย ต่อเดือนเนี่ย ขายก็จำนวนเยอะพอสมควร 5 คัน 10 คันเป็นอย่างน้อยนะครับ รถมีเข้ามาอยู่ตลอดนะฮะ คันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะฮะว่าสภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนฮะ คันนี้เป็นรุ่น Elite นะฮะ ปี 2016 นะฮะ ปี 2016 จะเป็นหน้ากระจังลายตั้งนะครับ ปี 2016 เนี่ยจะต้องเป็นหน้าลายตั้งนะครับ หน้าลายตั้งปุ๊บ ไฟจะเป็น Daylight แบบนี้นะฮะ อันนี้ไฟ Daylight สำหรับปี 2016 นะครับ แล้วก็เสาอากาศจะอยู่ด้านหลังนะฮะ ตัวนี้เป็นปี 2016 แท้นะครับ ไม่ได้แปลงหน้า ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ไม่ได้ดัดแปลงอะไรนะฮะ จะเป็นสีเทาควันบุหรี่นะครับ ตัวนี้เป็นสุดยอดรถครอบครัวนะครับผม ขายดีฮะ ขายดีมากๆ เข้ามาบ่อยฮะ มากี่คันกี่คันไปหมดฮะ ไปไว หาอยู่ต้องรีบนะฮะ หาอยู่ต้องรีบเลยนะครับผม ปี 2016 เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้มันจะเป็นรหัส A2 นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูตามตรงนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นเขียนว่า A2 เห็นไหมเลข A กับ 2 เห็นไหมฮะ นะครับ ตัวทางเข้าอากาศจะเป็นอย่างนี้นะครับ เครื่องยนต์ A2 เนี่ย อัตราเร่งดีกว่าเครื่องยนต์ A1 ในตัวแรกนะครับ อัตราเร่งดีกว่าแรงบิดมากกว่า torque มากกว่า ขับสนุกขึ้นนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ คนส่วนใหญ่จะมาถามหา hyundai H1 ในเครื่องยนต์ A2 ผลิตตั้งแต่ปี 12 เป็นต้นมานะฮะ เครื่องยนต์ A2 นะครับผม ข้อดีของมันก็คือขับสนุกนะฮะ ขับสนุกแล้วก็มันจะแตกต่างกันในเรื่องของภายในด้วย ลายเบาะเอย รางเลื่อนเบาะนะครับ มีมาตั้งแต่ปี 12 ถ้าเป็นเครื่อง A2 นะครับ คันนี้สภาพสดนะฮะ สวยใส เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนะฮะ นี่ที่สำคัญเลยนะครับ ฮุนไดส่วนใหญ่ที่ทางเต็นท์มีเนี่ย น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ นี่รถไม่เคยชนนะฮะ ซอกเดิมนะครับ ไฟโคมใหญ่นะฮะ ให้ความสว่างในกลางคืนเนี่ย โอเคเลยฮะ ขับดีปลอดภัยนะครับ เห็นชัด แล้วก็เจ้าตัว hyundai H1 เนี่ย อัตราเร่งดีมากๆนะครับ ประหยัดน้ำมันดีด้วย วิ่งดีด้วย ขึ้นเขาดีกำลังเครื่องดี ไม่ว่าจะนั่ง 5 คนนั่ง 10 คน จะนั่งกี่คนก็แล้วแต่อัตราเร่งดีครับผม ขับดี
เครื่อง A1 กับ A2 แรงม้าต่างกันไหมครับ
จริงๆแล้วแรงม้าเนี่ยแตกต่างกันแค่ 1 ตัว A1 นั้นน่ะ174 แรงม้า แต่ว่า A2 ปุ๊บ 175 แรงม้า มันแตกต่างกันที่หัวฉีดนะฮะ เครื่องยนต์ A2 เนี่ย เครื่องยนต์ A2 เนี่ยมันพัฒนาแล้วนะครับ เป็นหัวฉีดที่มาจากเกาหลีนะฮะ แล้วก็พัดลมหน้าเครื่องเนี่ยเป็นไฟฟ้า A2 นะครับ จะเป็นไฟฟ้า เขาไปเพิ่มแรงบิดฮะ เพิ่ม torque อัตราเร่งดีกว่า ขับสนุกขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าข้อมูลเชิงลึกเนี่ยในเรื่องของ ปั๊มน้ำมันเครื่อง A2 มันพัฒนาครับมันใหญ่กว่ามันดูดน้ำมันขึ้นเลี้ยงท่อนบนของเครื่องได้เร็วกว่าเสียงเครื่องยนต์ A2 จะเงียบสตาร์ทปุ๊บจะไม่มีเสียงโคกคากเหมือนเครื่อง A1 ครับผมวิ่งดีกว่าขับสนุกกว่า
นี่เป็นเกร็ดความรู้นะครับสำหรับลูกค้าที่หาข้อมูลเรื่อง
ครับผม
H1 อยู่ครับ
A2 เนี่ย จะไม่มีพัดลมหน้าเนี่ยถ้าดูลึกๆเข้าไปนะฮะจะไม่มีพัดลมทางด้านหน้าเว้นตั้งแต่ไปติดตั้งเพิ่มนะครับการติดตั้งเพิ่มทำยังไง ติดตั้งเพิ่มนั้นน่ะก็ไปซื้อพัดลมหัว A1 มาใส่นะครับราคาก็มีตั้งแต่ 5-6 พันจนถึง 8-9 พันบาทนะครับผมใส่ของรุ่น A1 จะตรงรุ่น ข้อดีที่ได้คือแอร์จะเย็นทั่วทั้งคันนะครับจะเย็นมากกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าการขับขี่นั้น A1 กับ A2 อ่ะ A2 ขับสนุกกว่าวิ่งดีกว่าครับแต่ราคาค่าตัวก็แพงกว่ากันด้วย A2 แพงกว่าครับผม
ภายในมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปดูกันครับ
คันนี้ ปี 2016 นะฮะเจ้าของมือเดียวออกห้างเดี๋ยวให้ดูเล่มทะเบียนนะครับ ต้องเน้นย้ำนะฮะซื้อรถกับเต็นท์ AP เนี่ยจะมีเล่มทะเบียนให้ดูทุกคันนะครับกุญแจจะได้มา2ดอกทุกคันเนื่องจากว่าที่มาของรถเนี่ย เป็นรถบ้านเป็นรถมือเดียวซื้อขายแลกเปลี่ยนกันตามโชว์รูมหรือว่ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนที่เต็นท์นะครับ เราจะคัดสภาพนะฮะประวัติค่อนข้างดีครับผมเข้าศูนย์ตลอดนะฮะเลขไมล์ตรงอย่างเช่นคันนี้เลขไมล์ 140,000 นะครับ
ไปดูกันครับ
เลขไมล์ 140,000 นะครับ นี่เข้าศูนย์ตลอดครับ คันนี้เนื่องจากว่าเป็นรุ่น Elite นะฮะเป็นรุ่น Elite เนี่ยมันจะเป็นตัวรองนะครับแล้วก็เจ้าของเนี่ยเขาติดตั้งจอ Pioneer มาเพิ่ม ตัวนี้เข้าเกียร์ก็มีกล้องหลังนะฮะมีกล้องส่องหลังนะครับ พวงมาลัยก็มีฟังก์ชันนะฮะ control วิทยุนะครับ ส่วนระบบแอร์ระบบอะไรต่างๆเนี่ยในปี 16 หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือรุ่น Elite นะฮะ USB ช่องชาร์จอะไรต่างๆก็จะคล้ายๆกับปีอื่นนะครับคล้ายๆกัน ตัวนี้เบาะหมุนได้นะครับเบาะในแถวที่2หลังคนขับเนี่ยเบาะหลังคนขับจะหมุนกับหลังได้นะฮะ มันจะมีในรุ่นของ Deluxe กับ Elite นะฮะที่เบาะแถว2เนี่ยหมุนกับหลังได้นะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น Deluxe หรือ Elite นะฮะจอเพดานที่ได้เนี่ยจะเป็นจอไฟฟ้านะครับ จะเป็นจอไฟฟ้าของโรงงานนะครับแล้วก็แอร์แยกอยู่แล้วแอร์แยก3ตอนอยู่แล้ว ทีนี้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเป็น Elite เนี่ยปุ่มไฟเนี่ยจะมีกดแค่2ปุ่มเปิดปิดแต่ถ้าเป็น Deluxe ปุ๊บจะเป็น4ปุ่มเรียงครับผม ลักษณะของเบาะก็จะเดินหน้าถอยหลังอิสระได้นะครับ
อันนี้เป็นรางยาวใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็นรางยาวฮะเนื่องจากว่า เครื่องยนต์ A2 เนี่ยเบาะในแถวที่3เบาะในแถว3ก่อนสุดท้ายเนี่ย เบาะมันจะเคลื่อนที่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวแรกๆเครื่อง A1 นะฮะตัวรุ่นแรกๆเลย08 09 10เนี่ย เบาะในแถวที่3เนี่ยมันจะถูกยึดน็อตอยู่กับพื้นนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างเครื่องด้วยแล้วก็ภายในด้วยนะครับ ส่วนประตูนั้น รุ่น Elite เนี่ยมันจะเป็นประตูมือนะครับคันนี้ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มไม่ได้ติดตั้งไฟฟ้าเพิ่มนะฮะแต่ว่าถามว่าเปิดหนักมือไหมไม่หนักมือครับไม่หนักมือ เดี๋ยวซูมตรงนี้นิดนึงนะฮะ อันนี้ผมเสริมให้นะครับ ถ้าเป็นประตูธรรมดาเนี่ยแล้วอยากที่จะเปิดไม่หนักมือนะฮะ สังเกตลูกยางตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าไปซื้อลูกยางที่มันยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับร้านอะไรมีขายมาใส่นะฮะจากที่ประตูเปิดหนัก ก็จะกลายเป็นเปิดเบานะครับไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะฮะ ถ้าแบบว่าเปลี่ยนแค่ลูกยางสองข้าง100 กว่าบาทก็จะได้ความเบาเพิ่มขึ้นนะครับเด็กเปิดได้ผู้หญิงเปิดได้นะครับ ส่งลูกโรงเรียนก็เปิดง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
นี่เป็นเกร็ดความรู้ครับ
hyundai H1 นะฮะถ้าเป็นล้อของปี 16 จะเป็นลายนี้นะฮะ คันนี้เนี่ยเป็นยางมิชลินนะครับ ยางปี 2021 นะฮะยางปี 21 ยางปี 21 นะครับยางสภาพใหม่เอี่ยมเลยฮะยางมิชลินนะครับผมเป็นล้อขนาด 16 นิ้วครับ คันนี้สีเดิมโรงงานนะฮะสีเดิมทั้งคันนะครับไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยนะฮะสีเดิมทั้งคันนะครับ อันนี้ให้ดูก่อนว่าเป็นรุ่น Elite นะฮะมันจะเป็นสีเทาออกควันบุหรี่ Elite นะฮะจะเป็นรุ่นสีเทาควันบุหรี่นะครับ ก็จะมีกล้องส่องหลังอยู่ที่ขวาท้ายตรงนี้ อันนี้คือกล้องเดิมนะครับ กล้องเดิมเนี่ยเวลาเราถอยหลังมาใกล้ๆปุ๊บพอใกล้ใกล้โดนวัตถุปุ๊บกล้องมันจะปรับให้หน้าชัดลงมาให้เห็นว่าใกล้แล้วอะไรเงี้ยฮะกล้องมันขยับได้Hyundai H1 เนี่ยมันเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ในส่วนของเบาะแถวสุดท้ายเนี่ย ถ้าบางคนแบบว่าเน้น บรรทุกของก็จะถอดลงก็ได้หรือว่าจะเลื่อนและยกน่องขึ้นก็จะได้พื้นที่นะครับจะได้พื้นที่ คันนี้เนี่ยมีติดตั้งม่านเพิ่มนะครับเขาเรียกม่านโปร่งแสงราคาก็10,000 กว่าบาท นะครับอันนี้เขาติดตั้งม่านมาเพิ่ม เก็บของ แบบเวลาเดินทางนะฮะมีของมีค่าหรือ กันร้อนกันแดดอย่างเงี้ยมีม่านอย่างนี้ก็ดีกว่าไม่มีนะครับแล้วก็คันนี้เขาติดฟิล์มลามิน่ามารอบคันด้วยนะครับฟิล์มค่อนข้างใหม่ รถเดิมๆนะฮะฝาหน้าฝาหลังไม่เคยถอดนะครับ รถเดิมฮะ ฝาหน้าฝาท้ายไม่เคยถอดไม่เคยถอดทำสีไม่เคยมีกระแทกอะไรมานะฮะ
พูดได้ว่าคันนี้เดิมทั้งคันครับผม
ครับสวยฮะสีสันสวยงามครับ ที่สำคัญนะครับ hyundai H1 เนี่ยจะเติมดีเซลได้ทุกประเภทนะฮะจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็น B7 หรือ B10 อ่ะเติมได้ แต่ว่าที่เน้นย้ำเนี่ย hyundai H1 เนี่ยจะเน้นใช้น้ำมัน B7 ครับผมขับแล้วก็จะอัตราเร่งดีนะครับเสถียรกว่า อันนี้เสริมให้นะฮะถ้าเราเปิดฝาถังน้ำมันแบบนี้ถ้าเราเปิดฝาถังน้ำมันอย่างนี้นะฮะ เวลาไปเที่ยวกันเวลาจะลง ถ้าเปิดฝาอยู่ประตูจะเปิดไม่ได้นะครับอันนี้เสริมให้ครับผม แต่ถ้าปิดฝาน้ำมันเรียบร้อย ประตูก็จะเปิดได้นะครับอันนี้บางคนไม่รู้นึกว่าประตูเสียนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีล็อกเด็กอยู่ทางด้านนี้ครับนี่มีล็อกเด็กคือเวลาล็อกไปแล้วปุ๊บคนเนี้ยคนที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยเปิดไม่ได้ต้องให้คนข้างนอกมาเปิดนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกถ้าเปลี่ยนลูกยางแล้วเนี่ยก็จะเปิดปิดไม่หนักมือเนี่ยอย่างผมเปิดเนี่ยเบาๆสบายๆเลยนะครับ คันนี้นะฮะ สวยครับสีเดิมโรงงานนะฮะเดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คกัน รถที่เต็นท์ AP เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถคัดสภาพนะครับจะเป็นเม็ดอาร์คเดิมทุกคันนะฮะ นี่ครับ ไม่เคยชนไม่เคยทำสีซอกเดิมนะฮะซอกเดิมตะเข็บเดิมครับผม เนี่ยเดี๋ยวส่งให้ดูเบาะดูภายในนะฮะเนื่องจากเป็นรถเจ้าของเดียวครับ เป็นรถบ้านนะฮะแล้วก็ใช้งานเสาร์อาทิตย์ปิกนิกกันพาลูกครอบครัวไปทานข้าวอะไรเงี้ยครับ เป็นรถใช้งานที่บ้านโดยปกติทั่วไปนะครับผม เดี๋ยวตอนท้ายแจ้งโปรโมชั่นนะครับ อันนี้สวยฮะปี 2016 นะครับ แบตเตอรี่ใหม่สภาพใหม่นะครับ
ถ้าลูกค้าได้ดูคลิปนี้มีโปรโมชั่นอะไรให้บ้างครับ
ครับผม ถ้าลูกค้ามาจากคลิปทาง YouTube หรือทางโซเชียลต่างๆนะฮะถ้ามาจากคลิปนี้ปุ๊บแจ้งเจ้าหน้าที่เลยรับส่วนลดทันทีนะฮะ 15,000 บาทครับผมแจ้งได้เลย
ส่วนลด 15,000 บาทนะครับผม
ครับผม แล้วก็ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะถ้ากรณีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดโทรมาบอกเราว่าไม่สะดวกมา เรามีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้ ถ้าซื้อผ่อนปุ๊บ โทรมาหาเรานะครับยื่นเอกสารที่บ้านได้เลยเดี๋ยวให้เจ้าที่ไปรับเอกสารถึงหน้าประตูบ้านท่านเลยครับผม
ซื้อสดต้องเสียแวตไหมครับคันนี้
ซื้อเงินสดนะฮะไม่เสียแวตนะครับผมรับรถรับเล่มทะเบียนทันทีนะฮะ ซื้อเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นครับไม่มีแวตเพิ่มครับผม ทุกคันนะฮะทุกคัน
การันตีครับคันนี้รับประกันอะไรบ้างครับ
ทุกคันนะฮะทุกคันของเต็นท์ AP เนี่ยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์1ปีนะฮะเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU 1 ปีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักน้ำท่วมไม่มีครับผมการันตีซื้อคืน 100% ครับ
ฟังให้ดีๆนะครับ ท่านฟังไม่ผิดครับ
ในส่วนของโปรโมชั่นดอกเบี้ยไฟแนนซ์นะฮะเราก็มีกรุงศรีเกียรตินาคินไทยพาณิชย์อันนี้เป็นแบรนด์หลักนะครับก็ดอกเบี้ยต่ำๆนะฮะดอกเบี้ยต่ำๆผ่อนระยะยาวๆจะดาวน้อยหรือไม่ดาวเงื่อนไขที่ลูกค้าต้องการโทรมาหาเราได้ตลอดครับรับฟังแล้วก็ ยินดีให้บริการทุกเงื่อนไขครับผม
อันนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับ จากผู้ใช้จริง
เต็นท์ AP ของเรานะฮะ hyundai H1 เนี่ยมันเป็น signature ครับมีเข้ามาบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นรุ่น Grand Starex VIP รุ่น Deluxe หรือรุ่นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น Hyundai นะฮะพอดีจังหวะว่าผูกขาดกับพันธมิตรของ Hyundai นะฮะไม่ว่าจะเป็นเซลล์ก็ดีหรือพรรคพวกกันก็ส่ง Hyundai มาให้เยอะพอสมควรถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนสนใจนะฮะจะทิ้งเบอร์สอบถามว่ามีตัวนั้นตัวนี้ไหมโทรมาสอบถามเราได้นะครับเรามีเข้ามาอยู่บ่อยๆเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ เก๋งรถตู้รถปิกอัพรถอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโทรมาคุยกันได้ครับผมยินดีให้บริการครับผม
อีกทีครับ ราคาเท่าไหร่ครับคันนี้
899โปรโมชั่นนะฮะ899แล้วก็มีส่วนลดให้อีกทันที 15,000 บาทครับ
899,000ท่านฟังไม่ผิดครับ
ครับปี 2016 นะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ